สวัสดีค่ะ ติดตามอัปเดตสถานะของน้ำกันอย่างต่อเนื่อง ติดตามแล้วก็เฝ้าระวังกันนะคะ หลังจากที่พายุเตี้ยนหมู่ผ่านไป ตอนนี้มีไลออนร็อกค่ะ ซึ่งตอนนี้อยู่ที่สปป.ลาวค่ะ แต่ว่าส่งผลกระทบต่อไทยไม่มากนัก แต่ว่าที่น่ากังวลมากคือคมปาสุค่ะ จะส่งผลกระทบต่อไทยในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้และอาจจะถือว่าหนักมากเลยนะคะ จับตาไปที่อิทธิพลของไลออนร็อกค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเรื่องพายุดีเปรสชันไลออนร็อกเมื่อเวลา สี่นาฬิกาของวันนี้ค่ะ สิบเอ็ด ตุลาคม พายุลูกนี้ศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณแขวงหัวพันประเทศลาวค่ะ ความเร็วลมสูงสุดใกล้กับศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะอ่อนกำลังลง เป็นหย่อมกดอากาศความกำลังแรงระยะต่อไป พายุลูกนี้มีผลกระทบต่อไทยเพียงเล็กน้อยค่ะหรือเพียงเศษส่วนที่เหลือของพายุเท่านั้นค่ะ โดยจะมีเมฆฝนเพิ่มขึ้น ทางภาคเหนือในพื้นที่จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ ส่วนภาคอีสานตอนบนค่ะ พื้นที่หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพู สกลนคร และนครพนมค่ะ ส่วนภาคกลางค่ะ บางส่วนนะคะ ฝนที่เกิดขึ้นจะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะขณะเดียวกันช่วงนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง มีคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนที่มีกำลังแรงนะคะ บางจุดคลื่นจะสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ นอกเหนือจากไลออนร็อกที่ต้องจับตานะคะ ต้องไปดูอีกหนึ่งลูกค่ะ พายุจะเข้าไทยอีกหนึ่งลูกนะคะ ก็คือจะมีกำลังแรงกว่าไลออนร็อกก็คือคมบาสุค่ะ พายุลูกนี้จะอยู่ที่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก หรือทางด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ มาดูเส้นทางของพายุตัวนี้กันนะคะ สิบเอ็ด ตุลา จากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่น เอาบอกว่า พายุกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ทะเลจีนใต้ด้วยความเร็วลมที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือความเร็วลมอยู่ในระดับปานกลางค่ะ สิบสอง ตุลาคมคาดว่าจะเคลื่อนเข้าสู่ทะเลจีนใต้ และเริ่มแรงขึ้นด้วยความเร็วลม สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันถัดมาค่ะ สิบสาม ตุลาคม คอมบาสุจะเข้าเกาะไหหลำ และเมื่อขึ้นฝั่งแล้วความเร็วลมจะลดลงเหลือ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่มีคำเตือนค่ะว่าให้ระวังอันตรายจากความรุนแรงของลูกนี้นะคะ ตอนที่มันขึ้นฝั่งจะมีความรุนแรงกินพื้นที่มากถึง เก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรนะคะ จากนั้น สิบสี่ ตุลาค่ะ คาดว่าพายุลูกนี้จะเข้าเวียดนามตอนบนด้วยความเร็วลมเท่าเดิมคือ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อพายุมาถึงเวียดนามตรงนี้แหละค่ะ เพราะมันจะเริ่มส่งผลกระทบกับประเทศไทย โดยเฉพาะภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือค่ะ และ สิบห้า ตุลาคม เจ้าพายุลูกนี้จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย จะทำให้ภาคอีสานทั้งภาคค่ะ ภาคเหนือได้รับผลกระทบ ก่อนที่พายุจะสลายตัว แต่ว่าจากภูมิอากาศของกรมอุตุ วิทยาญี่ปุ่น แสดงว่ารัศมีกินพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง กระทบพื้นที่ภาคอีสานทั้งหมด ภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก ทั้งนี้เราต้องติดตามเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง หลายฝ่ายจับตาว่า ลูกนี้ถ้าเกิดไม่อ่อนตัวลง มันจะเกิดผลให้ต่ำกว่านี้ และมีโอกาสที่จะกระทบพื้นที่ภาคกลาง และกรุงเทพมหานคร ซึ่งอาจจะมีฝนตกหนัก อย่างไรก็ตามนี่เป็นคำเตือนขั้นกลาง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง ต้องเฝ้าระวังและติดตามข่าวกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กับข่าวช่องเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รับฟังข่าวจากช่องเรานะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ